สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเบิ่งอันตู้เมียนสาน สานหยังอะ
สานกระต่าปลูกผัก
สานกระต่าปลูกผักว่าซั่น
ปลูก ต้นไม้เพิ่นซื้อมาแต่
ปลูกต้นไม้ ใส่ผักก็ได้นะเอาดินใส่แล้วก็ปลูกผัก
เออใส่ผักแห้งคัก
ผักหอมปีหอมป้อมผักบัวก็ได้นะ
คักเบิด
คักเด้อค่ะ เอาจักบาทนี่
ครับ
อันนี้ก็อันกระต่าขยะอันนี้
กระตาขยะ
อันนี้กระต่าอัน ปลูกผัก อันอันที่สานนี่หันใหญ่นำกันบ่ใหญ่คือกันบ่ ใหญ่คือกันบ่คะ
เอออันนี้เลยหักสิบ่เอาสูงกว่านี้เอาต่ำๆจัง
โอ้เอาต่ำๆเลยบ่เอาดินใส่มันจังอันเนาะ
เอาเอาดินใส่มันจังบ่
ดินใส่มันจังบ่บ่สูงปานนี้
มันจังบ่สูงมันจังบ่
อันนี้มันสูงเพราะมันสิเปลืองดิน
มันเปลืองเด้
เด้เปลืองดินเด้ เอาใส่มันบานๆจังวางเครื่องนี่เนาะ
อืมเอาใส่ย่านนี่
ย่านเครื่องกลางนี่ติค่ะค่ะแม่น
เอาขี้ดินใส่
เอาขี้ดินใส่
เพียงนี้ก็พอแล้ว
แล้วก็ปลูกผักโอ้ได้หลายได้ผักหอมปีหอมป้อมผักหอมผักบัว
อืม
ได้การ อันอันมื้อนี้บ่ได้สานปี แล้วก็บ่ได้สานขา
สานกระตา
สานกระตามื้อนี้
ปลูกผักให้เขา
สานกระตาปลูกผัก
ปลูกต้นไม้ต้นไปสั่งเพิ่นซื้อมา
โอ้ปลูกต้นไม้พอจะเอามาใส่อันเพิ่นสิโซ่หน้าบ้านบ่
เออ
เอากระตาให้แน่บัดนี้สานกระตาให้แน่ อันนี้เอาติวมันบ่อันนี้
บ่เอาตีได้
เอาหยัง
เอาเตือกเอานั่นมัน
เอาเตือก
นี่บ่แม่นติวตัวนั้นจึงติว
ติฮะ
ตัวนี้ติวได้ตัวนี้
ติวติวล้วนๆเลยอ่ะ
ติวเบิดเลยตัวนี้
อันนี้เอาเตือกหั่นมันสิ
อันนี้เอาเตือกมันจัง
ฮะ
เอานั้น
มันกุ้มโดนบ่
มัน บ่ได้ใส่ดูนี่แหละ
บ่ได้ใส่โดน เอาใส่เป็นปีสองปีบ่
เออ
ถ้าเอาติวหั่นติ
เอาติวใส่เป็นหลายปี
บ่
สองปีสามปี มัน นั่นแหละ
สานของเป็นติ ของเป็นบ่ ของ
ของของ
ของน้อย สานของน้อยให้แน่เอาติวมันเอ็ด
บ่
เอาเตือก
สารบบมันละบ่เคย
ของน้อยบ่
บ่เคย สารที่ของ
ของน้อยเห็นไหม
อืม
ของน้อยเอาไปเอาไปเอาไปโซ่นะของงามๆน้อยๆกระป๋องนะ เอาแต่
ให้ให้ให้ตู้คำดีไปสาร
สานติแล้วสานบ่
อืม อืม
ผู้เห็นแล้วสานจังเทื่อ มันบ่มีไม้แล้วว่ะ
บ่มีไม้อีกแล้ว
มันบ่มีไม้แล้วว่ะ
คนก็ตัดไม้บ่ได้
เฒ่าแล้ว ตัดไม้ไม่ได้ แล้วเลยติมื้อนี้ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ติ คนมาเอาแล้วบ่ปี
มาเอาแล้ว
ขาดิ
มันพอในมีไผมาเอาแต่
<laughs> ขาหาติแล้วเจ้าของจะเอาไปใส่บ่
บุญไผมาเอาเสียไปใส่
เอาไปใส่เจ้าของเอาไปใส่ดิ
อะไร
เบิ่งปีก่อนนะ อันนี้จะเป็นเปน้อยนะคะ เปน้อยอันนี้เปเล็ก เปน้อย สานแล้วแล้ว ขากระสานแล้วแล้วสองอัน ถ้าแม่ไม่มีใครมาเอาก็สิได้อันเอาไปใส่ว่าซั่นใส่หวยใส่ห้อง จะมาเบิ่งตอนสานแล้วนะ <laughs> แล้วแล้วมันบอกแล้วมื้อนี้มันบอกคะ
เออฉันจะสานแล้ว
ว่าสิให้มันแล้วบ่เอาสั้นๆกว่าตัวนี้แม่นบ่
เอาสั้นกว่าตัวนี้
สั้นกว่าตัวนี้
ตัวนี้มันสูงโพด
มันสูงพอนะ
เอาขี้ดินใส่มัน
ที่ดินใส่เบื้องดินได้ค่ะนี่
เปลืองดิน
โอ้ พักยกก่อนได้ป่ะซั่นพักยกเราตอกได้ป่ะนี่ ตอกยังเหลาบ่เบิด
ตอกเราบ่เบิด
อันนี้จักไว้ซื้อยังบ่เหลา
เออนั่นบ่เหลา
โอ้ พักยก เราตอก แล้วจังสิมาเบิ่งอีกนะ
อืม
โอ้เหลาแล้วล่ะบัดนี้
อืม
สานอย่างเดียวบัดนี้ สานกระต่าปลูกผัก บัดนี้อยากได้ปลูกผักหยังกะ คักเลยเนาะหวานเลยมันได้หลายได้นี่ ผักหอมป้อมก็สิได้หลายผักบัวก็สิได้หลาย
อืม
ผักหอม ผักบัวผักหอมผักหอมปีปีน้อยปีใหญ่ ก็สิได้หลาย สานให้ได้เด้อว่าติ เห็นอัน เห็นลุงเมียนสานกับสานให้ได้เด้อเลย <laughs> คนละสองเส้นเลยติ
เออ
สานคู่บ่โอ้สานคัดบ่สิ เอาไปสองเส้นเนาะเอ็นไปสิบ่
อืม
ตัวหนึ่งทางเทิงตัวหนึ่งทางใต้
ตัวหนึ่งที่ไปคัดกัน
โอ้คัดกันสองเส้น คัดทางเทิงคัดทางใต้ คัดเทิง คัดใต้ ไปเทื่อละสอง
จังไปไว้
กันแล้วเร็วเลยเนาะ
อืมเทื่อละเส้นพัด
อืม
นาน
นานแล้วดิ
นานนานแล้วนานไปอันนี้ไปเทื่อละสองเส้นเลย
อืม จังไหนกะก็พอเลยติถ้าแม่นว่าบ่เอาหลายมันก็บ่เปลืองดินเลยเนาะ
เออ เอาเพียงข้อถึงข้อนึงก็ยากเลย
เออ
บ่จะบ่เปลืองดิน
ตัวนั้นมันสูงยาวพอติ
อันนั้นมันสูงโพด
มันสิใส่อันของได้ผู้ใดตัวนั้น
ย้านเราบ่เอาใส่กระตา
มันบ่บานจังแหล่งอะนะ
ย้านเราบ่เอาอันใส่ขี้ดินอยู่ย้านเราเอาไปใส่ ใส่กระตาไปหาหน่อไม้นี่
<laughs> ใส่หน่อไม้ผู้ใดนั่นติ มันยาวอะเด้
มันยาวมันสูงนั่นแหละ
มัน มันสูง เปลืองดินอีกเด้ติ แล้วว่าแล้วว่ามันดินหลายบ่ใช้ดินหลายบ่
ว่า มัน
มันสิเปลืองดินติ
มันสิเปลืองดินโพด
อืม
เราบ่ได้เห็นดอกวะ
มันสูงติบัดนี้เอ็ดแบบไม้บัดนี้
อืม
เฮ็ดให้มันพอดีกับดิน
เอ็ดพอดีกับดินเลย
เฮ็ดจังแหล่งอะเนาะ ลายจังแหล่งอันนี้คืออันที่สาน กระต่าใส่อัน ใส่ปลูกผักสานให้แน่เด้อเขาจะไปปลูกภู
อันใด
กระต่านี่แหละ
กระตานี่
อืม
เอาไปปลูกภู
ปลูกภู
ว่า
เอาภูใส่นะ ปลูกภูเอาดินใส่แล้วก็เอาภูใส่แล้วกัน
ภูนี่ภูเขียวนี่
เออภูเขียวนี่แหละ
อืม
ปลูกภูหาได้ขาย
<laughs> แม่นหั่นแหละ ภูได้ขาย
ปลูกจักสี่ห้าต้นนะ ปลูกภู <laughs> หาได้ขาย พอดีเบิดตอกนี่ยังพอดีแล้วเนาะ
เออเอาเบิดตอนแล้วก็ย่าน่ะ
อืม พอดีแล้วพอดีติ
พอดีแล้วพอดี
แต่หากบ่เอาใหญ่ขนาดนี้ดอก ปลูกพลูค่ะบ่เอาใหญ่ขนาดนี้
เอาน้อยกว่านี้ติ
เอาน้อยกว่านี้
อืม
เอาอันน้อยๆแต่แหละนะ เอาจักสองอัน วันนี้ก็เอาดินใส่แล้วเอาพลูใส่แล้วปลูกหามันงามอะนะหามันขึ้น
มันก็ขึ้นแล้วเนาะ
พอดีปลูกใส่ยามฝนเนาะ
อืมยามผลนั่นนี่แหละ
ปลูกใส่ยามฝนมัน เพื่อมันจะสวยจะงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> ปลูกพลูปลูกพลูปลูกหมากคนเนาะ ปลูกพลูแน่ปลูกหมากแน่ซั่น มันจังดกว่าซั่น เงินจังดกว่าซั่น ปลูกทั้งพลูปลูกทั้งหมาก
หมากเขี้ยวนี่
หมากเขียวเนี่ย
อืม
วันนี้ก็ขายทั้งพลูทั้งหมากเลยก็เงินดกเลยวันนี้
อืม
เงินก็มาเลยวันนี้ขายทั้งพลูทั้งหมาก ยังต่อจากเศษน่ะ แปดเซนเก้าเซน ยังต่อเก้าเซน ใกล้จะเสร็จ เอาห่อขอนะก็พอแล้วนะ
อืมเทิงหน่อยหนึ่ง
สานขาสานปี สานกระตา อยากได้อย่างสานเอาเนาะมีไม้
คือหลายคือหลายแนวสาน
มีหลายแนวสานขนาด
อืม
มีหลายแนวสาน
บัดตามุ้ยบ่คือบ่ได้สาน
สานบ่เป็นติ เราบ่ได้มาเฮียนนะบ่
มันเฮียนหยังคนบ่
มาเฮียนอยู่หักอัน
คนบ่มา
เราบ่ได้ติ
คนบ่เป็นนะคนบ่มาเฮียนน่ะ
<laughs>
มันได้จักตอกก็ได้มาเฮียนได้
จักต่อ
จักตอก
จักบ่เป็นพัดซอยมือเลยเนาะ
เออ
จักบ่เป็นพัดปักมือนะเวลาสาน
เสี่ยวพร้อมแล้ว
เสียน ทั้งเสียวทั้งเสียนแล้วเนาะ
แต่ข้าวเฒ่า ออดเฒ่า สินผู้ได้ฝึกให้
สานนี่บ่สานกระตานี่บ่
เออทั้งสานทั้งจักตอก
อืมเอาจักไปนี้จักไปนี้ติ
เออจัก ตอก
เรียนมาได้ได้ติ
เฮียนได้จักตอกก็ได้งัดผ้าเสี่ยว บ่ให้มันเสี่ยว เงี่ยงพุ่นเงี่ยงพี่จักตอก
อืม
บ่เงี่ยงผ้าเสี่ยวที่ซื่อๆเด้ จักตอก ต้องเงี่ยงบ่ให้มันเสี่ยว
โอ้ถ้าแม่นเงี่ยงบ่เป็นก็เสี่ยวแม่นบ่
เออเงี่ยงเป็นก็เสี่ยวจักตอก ไม่เงี่ยงผ้าได้จัก
เงี่ยงพาได้ติ
เฮาสิเอา จักไปเฮาสิเอาให้มันเสมอกันให้ผ้าซื่อ ผ้าซื่อก็เสมอ
บ่มีเสี่ยวแม่นบ่จักตอก
อืม
มันจักเป็น
จักเป็นบ่มีเสี่ยวจัก
จักบ่เป็นให้เสี่ยว
จักบ่เป็นมีแต่เสี่ยว เงี่ยงผ้างัดผ้าบ่ให้มันเสี่ยว มันจังบ่เสี่ยว อ่า
จักอ่อนก็สานง่ายเนาะ จักแข็งก็สานยาก
อืม